เมื่อแม่วัย หกสิบแปด ปีแกล้งทำเป็นหูหนวกนานถึง สาม เดือน ไม่ใช่เพราะอาการป่วย แต่เพื่อรอเวลาเปิดโปงความจริงอันมืดดำของลูกชายแท้ๆที่เธอเลี้ยงมาเอง หญิงชราวัย หกสิบแปด ปีใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ กับลูกชายเพียงสองคนมานานหลายปีเธอ เป็นคนอ่อนโยนรักครอบครัว และไม่เคยคิดร้ายกับใคร แต่แล้ววันหนึ่งเธอเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของลูกชายคำพูดการกระทำและแววตาของเขาเต็มไปด้วยความลับบางอย่าง เธอเริ่มได้ยินคำพูดแปลกๆระหว่างที่ลูกชายคุยโทรศัพท์ หรือคุยกับเพื่อนลับหลังเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ และการวางแผนอะไรบางอย่างทำให้หัวใจของแม่เต้นแรงด้วยความกังวล เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากล และมันอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเธอเอง หญิงชราตัดสินใจทำสิ่งที่คนทั่วไปไม่มีวันคาดคิดเธอแกล้งทำเป็นหูหนวกมานานถึงสามเดือนทุกครั้งที่ลูกชายพูดอะไรแรงๆหรือน่าสงสัย เธอจะทำเป็นไม่สนใจไม่ได้ยิน และนั่งเงียบอยู่ตรงนั้นการแสดงออกที่เหมือนไร้เดียงสานี้ทำให้ลูกชายเริ่มเชื่อจริงๆว่าแม่ของเขาไม่สามารถรับรู้เสียงรอบข้างได้อีกต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปสามเดือนนั้นกลับกลายเป็นบททดสอบอันยาวนานสำหรับแม่เธอ ต้องเก็บความกลัวไว้ภายในใจ ต้องอดทนฟังทุกคำพูดร้ายๆที่ลูกชายคิดว่าเธอไม่ได้ยินต้องทำตัวเหมือนไม่รู้อะไรเลยทั้งที่ในใจเจ็บปวดและหวาดกลัวทุกนาที เขาเริ่มเปิดเผยความคิดที่แท้จริงออกมาอย่างไม่ระวังลูกชายพูดคุยกับเพื่อนสนิทเกี่ยวกับการวางแผนที่จะยึดทรัพย์สินทั้งหมดของแม่แม้กระทั่งเอ่ยถึงการกำจัดเธอ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการหญิงชราที่นั่งฟังอยู่อย่างเงียบงันใจแทบสลายแต่เธอก็ยังคงทำเป็นหูหนวกต่อไป ทุกคำพูดทุกประโยคที่ได้ยินกลายเป็นหลักฐานในใจของเธอแม่รู้ว่าหากวันหนึ่งความจริงนี้ถูกเปิดเผยเธอจะต้องมีพยานที่หนักแน่นพอที่จะปกป้องตนเองจากลูกชายผู้โหดร้ายได้คืนหนึ่งลูกชายกับเพื่อนมานั่งวางแผนกันในบ้านโดยคิดว่าแม่ไม่สามารถได้ยินอะไรแล้วเสียงหัวเราะเสียงสนทนาที่เต็มไปด้วยความโลภ และการกำหนดวันที่จะลงมือทุกอย่างถูกแม่ได้ยินอย่างชัดเจนในความเงียบงันของเธอเอง เธอเก็บทุกคำพูดไว้ในหัวรู้สึกว่าตอนนี้มีความจริงเป็นกระดูกสันหลังที่เธอจะยึดมั่นเมื่อคืนที่ได้ยินวันที่ และรายละเอียดของแผนเธอเริ่มวางแผนแบบเงียบๆด้วยตัวเองบางครั้งเธอจดบันทึกลงในสมุดเล็กๆที่ซ่อนไว้ใต้เบาะคอมฟอร์ตบันทึกชื่อคนที่ปรากฏในบทสนทนาวันที่ที่ถูกกล่าวถึงและคำพูดสำคัญที่สามารถนำไปเป็นพยานได้ในอนาคตเธอเริ่มสังเกตวิธีการเคลื่อนไหวของลูกชายว่าเขาออกจากบ้านเวลาไหนกลับเข้าบ้านเวลาใดใครเป็นคนที่เขาพบเจอบ่อยๆและมีสัญญาณใดบ้างที่บ่งบอกว่าถึงเวลาที่แผนจะเริ่มดำเนินการเธอฝึกซ่อนตัวเองเป็นคนขี้ลืมขณะเดียวกันก็จดรายละเอียดทุกอย่างโดยไม่ให้เขาสงสัย ยามค่ำคืนที่บ้านมืดลงหญิงชรานั่งฟังเสียงเท้าบนพื้นไม้ฟังเสียงประตูปิดอย่างระมัดระวังเธอได้ยินเสียงคุยกระซิบที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากลูกของเธอเองความรู้สึกผสมปนเปทั้งความเจ็บปวดความผิดหวัง และความโกรธหลอมรวมกันในความเงียบของเธอ วันหนึ่งมีการพูดถึงการขอความช่วยเหลือจากคนคนนอกที่อาจเข้ามามีบทบาทในแผนเธอจดชื่อคนคนนั้นไว้ และจดเบาะแสที่สำคัญทั้งหมดไว้ในสมุดของเธอระหว่างวันเธอพยายามทำตัวเหมือนเดิมรับประทานอาหารนั่งพักผ่อนแต่สายตา และจิตใจของเธอไม่เคยว่างจากการสังเกตการนั้นเลย ในวันที่เธอได้ยินชื่อของผู้ร่วมแผน และเวลาที่จะลงมือเธอตัดสินใจทำให้หลักฐานชัดเจนขึ้นอีกขั้น เธอแอบเอาโทรศัพท์เครื่องเก่าไปไว้ใต้หมอนเพื่อบันทึกเสียงในคืนที่คุยกันต่อหน้าเธอรู้ดีว่าการมีเสียงสนทนาเป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้แต่การจะได้มาซึ่งมันก็เสี่ยงอย่างยิ่งเพราะถ้าลูกชายจับได้ทุกอย่างอาจพลิกผันไปในพริบตา ระหว่างนั้นเธอเริ่มย้ายเอกสารสำคัญออกจากที่เดิมเก็บสมุดเล็กๆที่จดบันทึกไว้ในกล่องรองเท้าของเพื่อนบ้านที่เธอไว้ใจมานาน เธอส่งข้อความลับถึงเพื่อนบ้านคนนั้นโดยใช้คำธรรมดาธรรมดาที่คนอื่นไม่สงสัยให้เตรียมรับของบางอย่างเข้าบ้านชั่วคราวหากมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเช้าวันหนึ่งลูกชายออกจากบ้านไปพบคนคนนอกตามที่ได้วางแผนไว้เหลือเพียงความเงียบและความตึงเครียดในห้องนั่งเล่นหญิงชราลุกขึ้นอย่างช้าๆไปเช็คเครื่องบันทึกใต้หมอนมือเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อกดเล่นเสียงที่ได้ยินทำให้หัวใจเธอหนาววาบคำพูดเกี่ยวกับวันที่สถานที่ และวิธีการทุกอย่างชัดเจนมากพอที่จะนำไปสู่การกระทำตามกฎหมายได้แต่เธอก็ยังระมัดระวังเธอไม่รีบร้อนไปแจ้งความโดยไม่มีแผนสำรอง เพราะหากลูกชายรู้สึกถึงการคุกคามเขาอาจกระทำสิ่งที่ไม่คาดคิดเธอเริ่มติดต่อทนายความที่เป็นมิตรกับครอบครัวผ่านโน้ตย่อที่ฝากไว้กับเพื่อนบ้านเพื่อขอคำปรึกษาวิธีเก็บรักษาหลักฐานและการยื่นฟ้องที่ปลอดภัยเวลาผ่านไปความตึงเครียดในบ้านเพิ่มมากขึ้นลูกชายเริ่มมีพฤติกรรมกดดันเช่นพูดจาแปลกๆกับแม่มากขึ้นโทรศัพท์ของเขามีสายเข้าบ่อย และเขากลับบ้านดึกขึ้นเป็นประจำแต่ทุกครั้งที่เขาอยู่บ้านหญิงชราก็ยังคงแกล้งทำเป็นหูหนวกทำตัวเหมือนไม่รู้ไม่ใส่ใจ และนั่งนิ่งราวกับคนไร้อำนาจทั้งหมดเพื่อรอวันที่เธอจะสามารถนำความจริงออกมาในที่ซึ่งปลอดภัย ในที่สุดเธอได้รับข่าวจากทนายความว่ามีนัดพูดคุยแบบไม่เป็นทางการกับเจ้าหน้าที่ที่สามารถรับฟังคดีในลักษณะนี้ได้แต่การนัดหมายต้องจัดอย่างลับสุดยอด และต้องมีพยานยืนยันความน่าเชื่อถือของหลักฐานทั้งหมดเธอเริ่มเตรียมการทุกอย่างอย่างระมัดระวังทั้งเก็บสำเนาไฟล์เสียงส่งสำเนาไปเก็บไว้กับคนที่ไว้ใจ และทำให้แน่ใจว่าตัวเองมีสถานที่ปลอดภัยที่จะไปหากเหตุการณ์บานปลายต่อไป เธอเตรียมทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วนสำเนาไฟล์เสียงถูกคัดลอกใส่แฟลชไดรฟ์หลายชิ้นบางชิ้นถูกซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้าที่เพื่อนบ้านเก็บให้อีกชิ้นหนึ่งเธอใส่ไว้ในซองจดหมายที่เขียนด้วยลายมือธรรมดาธรรมดา เพื่อส่งต่อให้ทนายความเธอเตรียมชุดและเอกสารสำคัญอื่นๆใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินต้องออกจากบ้านทันทีทนายความนัดให้ไปพบเจ้าหน้าที่ในห้องสัมภาษณ์เล็กๆที่ศูนย์ชุมชนใกล้บ้านเป็นการนัดแบบไม่เปิดเผยชื่อ และต้องมาเป็นกลุ่มเล็กเพื่อความปลอดภัยแม่ได้แจ้งเพื่อนบ้านผู้ไว้ใจให้มารับเธอในวันที่นัด และยังเตรียมสัญญาลับกับเพื่อนคนนั้นเผื่อมีอะไรผิดปกติเธอซ้อมท่าทีการตอบคำถามฝึกเก็บสีหน้าไม่ให้สั่นไหวเมื่อพูดถึงเรื่องลูกชายและซ่อนแฟลชไดรฟ์หนึ่งชิ้นไว้ในหนังสือที่เธอมักอ่านก่อนนอน ขณะเดียวกันลูกชายเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในพฤติกรรมของแม่เขาถามบ่อยขึ้นว่าแม่เก็บของไว้ที่ไหนบางครั้งเดินตรวจห้องนอนอย่างไม่เป็นมิตรและมีครั้งหนึ่งเขารื้อค้นลิ้นชักเล็กๆแต่โชคดีที่สมุดบันทึกและแฟลชไดรฟ์ที่สำคัญซ่อนไว้อย่างมิดชิดยังไม่ถูกพบแม่ต้องเล่นเป็นคนงงๆลืมๆไปอีกหลายครั้งเพื่อให้เขาไม่สงสัยมากขึ้นคืนก่อนวันนัดหญิงชรานอนไม่หลับหัวใจเต้นแรงเธอทบทวนรายละเอียดในสมุดบันทึกจนตาของเธอร้อนเผาเธอคิดถึงคำพูดที่ได้ยินสถานที่ที่ถูกเอ่ยถึงและผู้คนที่เกี่ยวข้องเธอตรวจสอบเส้นทางไปยังศูนย์ชุมชนเช็คเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน และวางแผนเพื่อหลบหนีหากมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างทาง เช้าวันนัดเธอแต่งตัวอย่างเรียบร้อยแต่เรียบง่ายใส่หมวกคลุมผม เพื่อไม่ให้ใครจำหน้าได้ง่ายๆก่อนออกจากบ้านเธอส่งสัญญาณให้เพื่อนบ้านที่รับหน้าที่เป็นพยานว่าพร้อมแล้วเดินออกไปอย่างช้าๆโดยพยายามทำเป็นปกติแต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวงเธอมองซ้ายทีขวาทีหวั่นว่ามีสายตาตามจากหน้าต่างหรือมุมมืดของถนนเมื่อเธอขึ้นรถที่เพื่อนบ้านจัดให้เสียงในหัวเงียบลงชั่วคราวมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ และเสียงลมหายใจที่ดังชัดในหูเธอหยิบซองจดหมายใส่มือแน่นๆแล้วก้มหน้าลงเหมือนคนธรรมดาที่จะไปตลาดแต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยหลักฐานที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอ และอาจเป็นจุดพลิกผันของครอบครัวรถเคลื่อนผ่านตรอกเล็กๆไปยังศูนย์ชุมชนแสงแดดสาดผ่านต้นไม้เป็นแผ่นๆหญิงชรามองนาฬิกาข้อมือเวลาเดินช้าราวกับหยุดนิ่งใจกระวนกระวายไปกับทุกภาพที่ปรากฏแต่ขณะที่รถใกล้ถึงปลายทางเธอเห็นเงาคนสองคนยืนคุยกันตรงมุมถนนใบหน้าหนึ่งคุ้นตาอย่างน่าขนลุกเธอไม่แน่ใจว่านั่นคือใครแต่ความกลัวพุ่งขึ้นมาจับขั้วหัวใจเธอเพ่งสายตาไปยังเงานั้นทันทีหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอกใบหน้าที่คุ้นตาคือหนึ่งในเพื่อนสนิทของลูกชายคนที่เธอเคยได้ยินชื่อจากบทสนทนาลับๆเมื่อหลายคืนก่อนชายคนนั้นยืนกอดอกมองถนนด้วยท่าทีระแวดระวังราวกับกำลังเฝ้าดูอะไรบางอย่าง หญิงชราก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็วทำเป็นหันหน้าไปทางหน้าต่างอีกฝั่งของรถมือกำแฟลชไดรฟ์ในซองจดหมายแน่นจนเหงื่อชุ่มเธอกระซิบกับเพื่อนบ้านที่นั่งข้างๆว่าอย่าหยุดรถขับเลยไปรถแล่นผ่านคนทั้งสองไปอย่างช้าๆเธอเหลือบมองจากหางตาเห็นสายตาของชายคนนั้นจับมาที่รถครู่หนึ่ง แต่โชคดีที่ไม่มีท่าทีจะตามมาหญิงชรากลั้นหายใจอยู่หลายวินาทีจนพ้นโค้งถนนก่อนจะปล่อยลมหายใจยาวออกมาอย่างสั่นเครือเมื่อรถถึงศูนย์ชุมชนเพื่อนบ้านรีบพาเธอเดินเข้าไปทางประตูด้านหลังที่เงียบสงบหลีกเลี่ยงสายตาคนภายนอกภายในห้องเล็กๆเจ้าหน้าที่สองคนรออยู่พร้อมทนายความที่เธอฝากความหวังไว้หญิงชรานั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆมือยังคงสั่นไม่หยุดแต่เธอก็ค่อยๆวางซองจดหมายลงบนโต๊ะกลางห้องนี่คือทุกอย่างที่ฉันได้ยินมาตลอดสามเดือนเธอพูดเสียงเบาแต่มั่นคงดวงตาที่เคยอ่อนโยนเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดเจ้าหน้าที่รับซองไปเปิดเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมาเสียงของลูกชาย และเพื่อนๆดังชัดเจนในห้องเล็กๆทุกคำพูดคือดั่งมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของแม่แต่ขณะเดียวกันก็เป็นพยานหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้แม่ชราวัยหกสิบแปดปีนั่งตัวสั่นอยู่ในห้องเล็กๆของศูนย์ชุมชนขณะเสียงบันทึกที่เปิดจากแฟลชไดรฟ์ดังขึ้นทุกถ้อยคำจากปากของลูกชายเป็นเหมือนมีดคมที่กรีดซ้ำลงในหัวใจของเธอเราต้องจัดการให้จบภายในเดือนนี้ถ้าแม่ไม่อยู่ทุกอย่างก็จะเป็นของฉันน้ำเสียงเย็นชาของลูกชายทำให้บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความหนักอึ้งเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ตรงข้ามเธอหันมามองด้วยสายตาจริงจังก่อนบันทึกคำพูดของแม่ทุกถ้อยคำลงในเอกสารทนายความที่นั่งเคียงข้างพยักหน้าเบาๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณทำถูกแล้วครับคุณต้องเข้มแข็งต่อไปหลักฐานนี้จะช่วยให้ความจริงปรากฏแม่ชรากัดริมฝีปากแน่นเธอไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะต้องนั่งอยู่ในห้องแบบนี้เพื่อมอบหลักฐานเอาผิดลูกชายที่เธอเลี้ยงดูมาตลอดชีวิตความทรงจำในวัยเด็กของลูกยังฉายชัดในหัวไม่ว่าจะเป็นวันที่เขาเรียนเดินครั้งแรกวันที่เขาเรียกเธอว่าแม่ด้วยเสียงสดใส หรือวันที่เธอทำงานหนักเพื่อหาเงินส่งเขาเรียนทุกภาพย้อนกลับมาเหมือนเงามืดกดทับหัวใจแต่เธอก็รู้ดีว่านี่คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อรักษาชีวิตตัวเอง หลังการพูดคุยเจ้าหน้าที่รับปากว่าจะวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ลูกชายสงสัยพวกเขาขอให้แม่กลับไปใช้ชีวิตตามปกติทำเป็นหูหนวกเหมือนเดิมต่อไปเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมในการลงมือ คืนวันนั้นแม่กลับถึงบ้านด้วยร่างกายที่เหนื่อยล้าแต่จิตใจกลับตื่นตัวมากกว่าที่เคยเธอนั่งเงียบๆมองไฟสลัวในห้องนั่งเล่นน้ำตาไหลออกมาอย่างไร้เสียงเธอไม่รู้ว่าตัวเองจะอดทนได้อีกนานเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินหน้าต่อไป สองสัปดาห์ต่อมาลูกชายเริ่มเร่งเร้าแผนการมากขึ้นเขาโทรศัพท์หาผู้สมรู้ร่วมคิดแทบทุกคืน และบางครั้งก็พูดต่อหน้าแม่ด้วยความมั่นใจว่า เธอไม่ได้ยินอะไรอีกไม่กี่วันทุกอย่างก็จะจบคำพูดนั้นย้ำชัดเจนว่าช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดใกล้มาถึงแล้วเจ้าหน้าที่ที่ติดตามเรื่องแจ้งให้แม่เตรียมพร้อมคืนที่ลูกชาย และพวกนัดหมายกันคือคืนที่ทีมตำรวจจะเข้าจับกุมทุกอย่างต้องเงียบและรวดเร็วที่สุดคืนแห่งความจริงมาถึงเสียงฝนตกกระทบหลังคาไม้ดังเปาะแปะในความมืดลูกชายนั่งคุยกับเพื่อนในห้องนั่งเล่นเสียงหัวเราะ และคำพูดอันโหดเหี้ยมหลุดออกมาอย่างไม่เกรงใจ พรุ่งนี้เช้าแม่ก็จะหายไปตลอดกาลหญิงชรานั่งอยู่มุมห้องทำเป็นหูหนวกเหมือนเดิมแต่ภายในใจสั่นสะท้านเธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือไม่กี่นาทีต่อมาประตูบ้านก็ถูกผลักเปิดอย่างแรงแสงไฟฉายสว่างวาบพร้อมเสียงตะโกนของตำรวจหยุดตำรวจอย่าขยับลูกชายสะดุ้งเฮือกหันไปมองแม่ด้วยสายตาตกตะลึงทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาเพื่อนของเขาพยายามหนี แต่ก็ถูกจับกุมอย่างรวดเร็วเสียงกุญแจมือดังคลิกสะท้อนก้องในบ้านเงียบๆแม่ชรายังนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมน้ำตาเอ่อคลอเบ้าเธอมองลูกชายที่ถูกตรึงแขนด้วยความรู้สึกสับสนปนเปทั้งรักทั้งเจ็บปวด และทั้งผิดหวังลูกชายตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือแม่นี่แม่ทำเหรอหญิงชราหลับตาลงช้าๆสูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยเบาๆแม่ไม่ได้อยากทำแต่ลูกต่างหากที่บังคับให้แม่ต้องเลือกทางนี้หลังการจับกุมคดีถูกส่งต่อไปยังศาลหลักฐานจากไฟล์เสียง และสมุดบันทึกของแม่ถูกรวมเข้ากับคำให้การพยานทำให้คดีแน่นหนาเกินกว่าลูกชาย และผู้จะหลบหนีได้ทนายความที่ดูแลคดีชื่นชมความกล้าหาญของแม่พร้อมยืนยันว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยอย่างยุติธรรม หลายเดือนต่อมาศาลมีคำตัดสินให้ลูกชายรับโทษตามกฎหมายเสียงค้อนศาลกระทบลงบนแท่นเป็นเครื่องหมายแห่งความยุติธรรมที่สมบูรณ์หญิงชรานั่งอยู่ในห้องพิจารณาน้ำตาไหลเงียบๆขณะมองลูกชายถูกพาตัวออกไป แม้ใจของแม่ยังคงเจ็บปวดที่ต้องเห็นลูกแท้ๆตกอยู่ในสภาพเช่นนี้แต่เธอก็รู้ดีว่าหากวันนั้นเธอไม่แกล้งทำเป็นหูหนวกไม่อดทนตลอดสามเดือนวันนี้เธออาจไม่ได้นั่งหายใจอยู่ตรงนี้อีกแล้วหญิงชราเดินออกจากศาลในบ่ายวันนั้นท้องฟ้าโปร่งสว่างแสงแดดอบอุ่นตกกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยเธอหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเดินต่อไปข้างหน้าแม้เส้นทางข้างหน้าจะเงียบเหงาแต่ก็เป็นเส้นทางที่ปลอดภัย และเต็มไปด้วยอิสรภาพที่เธอเลือกด้วยตัวเอง